สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสมใจพุทธาค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาววรุณีเชนเครือค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการ สาขาวิศวกรรมการจัดการและโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาแนะนำโปรเจกต์ของพวกเราที่มีชื่อว่า The Development of Nurse Scheduling Using Particle Swarm Optimization Case Study แผนกหอผู้ป่วยอายุรกรรมพิเศษ ห้า โรคหัวใจ โรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ ซึ่งโปรเจกต์ของพวกเรานะคะ เป็นการพัฒนาวิธีการจัดตารางการทำงานของพยาบาลที่ช่วยให้พยาบาลสามารถทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยพวกเราใช้วิธีการเขียนโค้ด Visual Basic for Application บน Microsoft Excel และมี Algorithm Particle Swarm Optimization ที่ช่วยให้โปรแกรมของเราสามารถหาคำตอบได้อย่างรวดเร็ว และตรงใจกับพยาบาลมากที่สุดค่ะ
จากกระบวนการทำงานแบบเดิมของพยาบาลนะคะ จะเห็นว่ามีหลายขั้นตอนและมีความซับซ้อนนะคะ พวกเราจึงพัฒนาวิธีการจัดตารางการทำงานโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อช่วยให้พยาบาลสามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งโปรแกรมของพวกเราเนี่ยก็จะประกอบไปทั้งหมด สี่ หน้าต่างค่ะ หน้าต่างที่ หนึ่ง เป็นหน้าต่าง Input และหน้าต่างที่ สอง เป็นหน้าต่างรันโปรแกรม หน้าต่างที่ สาม เป็นหน้าต่าง Output และหน้าต่างที่ สี่ เป็นหน้าต่างแบบฟอร์มค่ะ เราจะมาดูส่วนประกอบของแต่ละหน้าต่างกันนะคะ ในหน้าต่าง Input จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ปุ่มเคลียร์ ปุ่มเคลียร์เนี่ยเมื่อกดแล้ว โปรแกรมก็จะทำการลบข้อมูลเก่าของเดือนที่แล้วออกไปนะคะ เพื่อทำการจัดใหม่นะคะ และมีช่องใส่เดือนที่ต้องการจะจัด ปุ่มเพื่อใส่วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ สี่ นะคะ เป็นการปุ่มเป็นช่องใส่จำนวนความต้องการของนางพยาบาลในแต่ละวัน และหรือในช่วงเวลานั้นๆค่ะ และ ห้า นะคะ เป็น เป็นช่องใส่ข้อจำกัดของนางพยาบาลหรือความต้องการของนางพยาบาลของแต่ละคนในแต่ละวันค่ะ เมื่อเราใส่ ความต้องการของนางพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดในเดือนที่เราต้องการจะจัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการรันโปรแกรมในหน้าต่างรันโปรแกรมค่ะ ก็จะมีปุ่มสีเหลือง เพื่อทำให้เรากดและรันโปรแกรมค่ะ เมื่อโปรแกรมรันเสร็จสิ้นเนี่ย ก็จะ แสดงหน้าต่างรันโปรแกรมเสร็จสิ้นขึ้นมา แล้วก็กดโอเคค่ะ ในหน้าต่าง Output นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สอง ปุ่ม คือปุ่ม Edit และปุ่ม Report ค่ะ ปุ่ม Edit เนี่ยกดเพื่อทำการแก้ไขกะการทำงาน เมื่อเรากดไปแล้ว หน้าต่างโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ก็จะมีแถวเวรเสริมเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้พยาบาลสามารถแก้ไขกะการทำงาน ได้ตามความต้องการนะคะ และ การคำนวณกะรวมและค่าตอบแทนของแต่ละคนในด้านช่องด้านขวามือนะคะ และด้านล่างก็จะเป็นการคำนวณกะการทำงานในปัจจุบันว่า ในกะเช้ากะบ่ายและกะดึกนี้เป็นจำนวนพยาบาลเท่าไหร่แล้ว เพื่อให้พยาบาลสามารถแก้ไขกะการทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราแก้ไขกะการทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกดปุ่มแบบฟอร์ม Report ค่ะ เพื่อคัดลอกลงแบบฟอร์มของโรงพยาบาลนะคะ เมื่อโปรแกรมคัดลอกเสร็จแล้วเนี่ย หน้าต่างก็จะแสดงหน้าต่างคัดลอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเคค่ะ ในหน้าต่างแบบฟอร์มนะคะ ก็จะคัดลอกกะการทำงานที่โปรแกรมรันเสร็จและเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงในแบบฟอร์มเนี่ย พยาบาลก็สามารถที่จะปริ้นแบบฟอร์มนี้ออกมาเป็นแผ่นกระดาษเพื่อส่งหน่วยงานกลางได้ทันทีค่ะ และนี่คือกระบวนการทำงานทั้งหมดของโปรแกรมของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่พยาบาลที่ทดลองใช้โปรแกรมของเรานะคะ ก็มีพี่ประภัสสรเสงี่ยมกุลถาวรนะคะ แล้วก็พี่นงเยาวนาคงามค่ะ ค่ะเราก็มีคำถามมาถามพี่เขานะคะว่า จากเดิมเนี่ยที่พี่เขาใช้วิธีการที่ไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยพี่เขามีวิธีการทำงานอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความคิดยังไงกับโปรแกรมของพวกเราค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะคะ ทางผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์วิทยาลัยพยาบาลต้องขอขอบพระคุณ ดรนะคะคเนศแล้วก็น้องนักศึกษาทั้งสองท่านรวมทั้งมหาวิทยาลัยที่เอื้อให้เราได้มาทำงานแบบบูรณาการร่วมกันนะคะในงานของระดับบริหารการพยาบาลโดยหัวหน้าตึกเนี่ยต้องเป็นผู้จัดเวรให้กับ บุคลากรนะคะบุคลากรของเราเนี่ยมีพยาบาลวิชาชีพเจ้าหน้าที่พยาบาลนะค ทั้งสองคนทั้งทั้งทั้งสองอย่างเนี่ยเราจะต้องมาจัดเวรให้เขาทุกทุกเดือนนะคะแล้วก็จัดก่อนที่จะถึงเวลาขึ้นเวรเพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยเรามีการจัดโดยใช้กระดาษเป็นช่องๆแล้วเราก็ใช้ชื่อของน้องลงมาใส่ใส่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตามที่ความต้องการของน้องว่าต้องการทำงานวันไหนหยุดวันไหนเสร็จเรียบร้อยถึงจะมาใส่วันที่บุคคลต้องทำงานจริงๆมันก็ทำให้เป็นภาระกับหัวหน้าพอสมควรและใช้เวลาเยอะนะคะเอกสารมากมายที่จะต้องทิ้งไปแต่หลังจากที่เราได้มาใช้โปรแกรมที่น้องสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้การทำงานของหัวหน้าเนี่ย สะดวกขึ้นเยอะมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะแล้วก็ลดระยะเวลาในการจัดเวรเราจะได้มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นนะคะ ก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทางโรงพยาบาลไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะบุคลากรที่ที่มีจำนวนมากๆในบางหน่วยงานเช่นห้องผ่าตัดหรือ labor หรือห้องคลอดนะพวกนี้มีความจำเป็นต้องใช้บุคลากรเป็นร้อยคนเพราะฉะนั้นการจัดเวรยิ่งยากลำบากมากก็คิดว่าเป็นประโยชน์ในอนาคตให้กับสถาบันหรือให้กับทางด้านของการบริการด้านการพยาบาลเนี่ยนะคะเป็นอย่างมากต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอถามพี่มืดนะคะว่าในส่วนของโปรแกรมของเราเนี่ยยังมี ข้อแนะนำหรือสิ่งที่ดีสิ่งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของโปรแกรมของเราไหมคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ตอนแรกที่นำโปรแกรมมาให้ใช้นะคะ ก็จะมีข้อคอมเมนต์หลายหลายอันเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยพอพอเราได้ใช้คีย์ข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันสะดวกมากในการที่เราจะทำงานในการจัดเวรนะคะ
ค่ะ
อย่างที่พี่ประภัสสรบอก คือเราลดจำนวนกระดาษและแล้วก็ลดเวลาด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของข้อมูลที่จะต้องเสริมเข้าไปเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากในการจัดเวรของพยาบาลนะคะ ไม่ใช่แค่กะในการทำงานซึ่งมีสามกะ ยังจะมีจำนวนคนแล้วก็จำนวนเวรเสริมเข้ามาอีกนะคะ ความต้องการวันหยุดของน้องนะคะ โปรแกรมนี้สามารถที่จะทำตาม request ที่เรานำเสนอไปได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าที่อยากจะให้ปรับปรุงอีกนิดนึงก็คือเรื่องของเอ่อหน้าตาของเอ่อตัวโปรแกรมนะคะ
โปรแกรม
คือมี ตอนที่บอกไปครั้งแรกน้องเขาก็จัดมาให้ในรอบนี้ก็คือเราก็มองเห็นในส่วนที่เป็นสีที่เรา
สี
request ไปนะคะ ก็ถือว่าโปรแกรมนี้ ใช้งานได้สะดวกนะคะในการจัดเวรในในตอนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักศึกษาทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพวกเราอะค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ค่ะสอนแล้วก็พี่มืดมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะทุกๆครั้งที่มาเนี่ยพวกเรากินอิ่ม <laughs> อันนี้ฮาๆนะ <laughs> ค่ะก็คือต้อง คือถ้าไม่ได้พี่จริงๆเราไม่สามารถจะทำงานนี้ออกมาได้เลยนะคะก็คือมันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างหลายๆข้อแล้วก็มีข้อแนะนำต่างๆจากพี่และทำให้เราทำงานนี้ได้สำเร็จค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะ